คำนี้เราต้องออกมาพูด พูดในมุมของคนพิการคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตาบอดสนิท แต่ก็เป็นคนพิการทางด้านสายตา แล้วก็เรียนที่โรงเรียนของคนพิการทางด้านสายตาด้วย ก่อนนะว่าเหตุการณ์นี้ที่จะมาเล่า เราเป็นคนประสบพบเจอเอง ไปสถานที่สถานที่หนึ่ง ขอไม่ระบุสถานที่ แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ เรานั่งของเราอยู่ดีๆ แล้วมันมีคนมานั่ง เออ แล้วมันมีคนคนนึงมานั่งใกล้เรานี่แหละ แล้วอีกคนนึงอ่ะ เหมือนเขารู้ไง เพราะว่าตาเราอ่ะ เออ เรามีพิการทางด้านสายตาใช่ไหม เพราะว่าตาเรามันไม่ได้โฟกัส แล้วก็แบบมอง มองอะไรก็คือมองใกล้ๆ ถูกปะ พูดขึ้นมาเลยว่า คนตาบอดนี่ มึงนั่งใกล้คนตาบอดอ่ะ มึงนั่งใกล้คนตาบอดทำไมอ่ะ เออ เขาพูดประมาณนี้ แล้ว คนคนนั้นอ่ะ เหมือนเขาก็แบบหันมามองเราอ่ะ แล้วเขาก็ลุกไปเลย จริงๆก็งงนะว่าคำพูดเนี้ยมันยังมีอยู่อีกเหรอในปีนี้ ในยุคนี้ เราก็เป็นคนเหมือนกันนะ เราก็มีหัวใจ มีสมอง แล้วก็มีความสามารถ แค่เรามองไม่เห็นหรือว่ามองไม่ชัดเท่าคนอื่นเท่านั้นเอง เรื่องพวกนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องต่ำต้อยหรือว่าต้องเป็นภาระใครนะ ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ต้องการเลยที่จะให้ใครอะมาปฏิบัติกับเราแบบพิเศษ แต่เราอยากจะให้ เอ่อ ทุกคนน่ะปฏิบัติกับเราเหมือนที่ เหมือนเราเป็นคนธรรมดาแล้วก็คนทั่วไป ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะปฏิบัติกับเราเหมือนปฏิบัติกับคนอื่น เท่านั้นเอง คนตาบอดหลายคนมีศักยภาพเยอะมาก บางคน บางคนเล่นดนตรีได้สุดยอด บางคนเดินทางเองขึ้นรถเองได้หมด เด็กบางคนนะ ตาบอดแต่เรียนเก่งกว่าเด็กตาดีบางคนอีก ของคนตาบอดในสมัยนี้นะ มันก็เหมือนคนตาดีอะ แต่ก็บางอาชีพเนาะ อย่างอาชีพครูอะไรอย่างเงี้ยทำได้ เพราะว่าเราอะก็เคยเห็นรุ่นพี่ที่ตาบอดแล้วก็จบออกไป ตอนนี้เขาก็กลับมาเป็นครู แล้วก็ได้เงินเดือนเหมือนกัน กับคนตาดีนี่แหละ เราเคยอยู่โรงเรียนตาบอด ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เราก็ยังอยู่ เด็กทุกคนที่นั่นมีความพยายามสูง เพื่อจะอยู่ให้เหมือนคนในสังคมทั่วไป ทุกคนต้องมีความอดทนอย่างหนัก เรียนรู้จากการฟัง แล้วก็การสัมผัส แล้วก็ความจำล้วนๆเลยนะคะว่ามันไม่ง่ายเลย กว่าที่คนคนหนึ่งจะพยายามเพื่อที่จะอยู่ในสังคมใหญ่ๆ ขอฝากไปถึงคนที่มีความอคติกับคนพิการ หรือว่าคิดว่าคนพิการมีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้อย ด้อยกว่า ด้อย ด้อยกว่าคนที่ปกติอะ ขอพูดหน่อยเนาะ อย่ามองเราด้วยความเวทนา อย่าดูถูกเราเพราะเราสายตาไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าความน่ากลัวไม่ใช่ ไม่ใช่คนพิการหรอก แต่เป็นเป็นใจของคนซะมากกว่าที่ไม่มีความเข้าใจกัน สุดท้ายนี้เราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้ต้องการให้ใครมายกย่องว่าเราเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราต้องการที่จะให้ทุกคนอย่าลดค่าในตัวเราก็พอ เพราะทุกคนแม้ว่าจะเกิดมาเป็นยังไงล้วน เอ่อ มีค่ากันทั้งนั้น